ให้ตาไปใช้ได้นี่
โอ้ หากะพบพ้อเดี๋ยวนี้ได้
เออ เพิ่นมามื้อนี้ใส่เพิ่นนะ
ตั้งแต่มานี่หูปากนี่บ่ให้วางเลย <laughs> ยองอยู่ตลอด
หาแต่แนวกิน
ให้มันพักนึกว่าข้างกระต่ายอยู่นะ กระเดกกระดอเลยสรรหาแต่แนวกินนะ บ่ได้ ขาเป็ดได้ขาเป็ด แวะไปกินเด้อ นี่ก็เดี๋ยวเราตักน้ำลงแล้วก็เดี๋ยวไปเอาอีกแล้ว ถามเพิ่นเพิ่นว่า10กว่าพู้น10ปลายพู้นอีกพู้นปาโถ อันนี้เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนอันนั้นก่อน เปลี่ยนใบมีดใบอันนั้นมัน เปลี่ยนเสียมมัน
ของได้นี่พากัน คั่วเป็ด แล้วก็ต้มเป็ดสู่เพิ่นกินได้มื้อนี้ สำมื้อนี้ได้ต้มเป็ดอยู่ซองเถือ โอ้ โอ้ ลายขนาดมีไข่มีหยังพร้อมได้ สมกับบ่จักแหละ ใส่ลายผด โอ้โห กดความ อ่ะ นี่เดี๋ยวเฮานึ่งข้าวต่อ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ เฮานึ่งข้าวน้อยเดียวนะ เอามีพ่อครัวมาได้มื้อนี้ สบายดีสบายดี
สบายดี
เอาได้หายหน้าหายตาไปใช่ได้นี่
โอ้หากระพบพอเดี๋ยวนี้ได้
เออ เพิ่นมามื้อนี้ใส่เพิ่นอันเฮ็ดกินโลดได้
เออ
เห็นหน้าเห็นตากันหนึ่งเฮิงกันหนึ่ง ติดเวียกบ่ได้เนี่ย
โอ้ติดเวลาย
เออติดเวียกหลายเนาะ ช่วงนี้ เป็นอัน ตัวแทนอันมัน
เออ
ตัวแทนมันต้นเนาะ
แม่น
ว่าอะไรก็พอดีมีอัน พ่อค้ามาให้เพิ่นรับซื้อให้นั่นแหละก็ถือว่าเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ เฮาก็ อันนี้แหละเจาะน้ำอยู่สวน และสวนนี่ที่เฮาอันคนอยู่นี่ฮะ มีอันคนมาเมากลทุกคนนะ เมากลในมดสวนนี่2 ล้านหรือว่าประมาณ3,000ปลาย นั่นแหละประมาณนั่นแหละประมาณ3,000ปลายบาทนี่แหละ3,000 4,000นะประมาณแล้วก็ พอดีเพิ่นหับกลมันเลยเฮาก็เลยฮะ ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาแหละ <laughs> ที่มีคนมาเฮ็ดนะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งหยังแล้ว แล้วก็ได้สิได้หากินข้าวนี่แหละตาเนี่ย บางได้นี่ก็พากันไปหาตักน้ำนะ
เลิกคุณดูนี่ คือวงครับ
จัน 101บ่ กดเบอร์กดตัวเลยจิรอ
ดอกจัน101สี่เหลี่ยม
อาจารย์มันอยู่นี่บ่
ดอกจันหนึ่งศูนย์ จันหนึ่ง
101สี่เหลี่ยม
ถามจีได้ตัวโบใกล้ต่ำก็ตาย
โอ้ย ไหน พัดโผมาได้ละ มาแนวซอยบ่ มาปั่นมันซอยบ่
เออวานสั่นแหละ
เอ
แต่ก็เอานามานำมาดักหนูบอลที่
อ
ในสวนน้อยแหละ
เออในจอหน่อย เออเพิ่นอยากไปดักหนูได้เออเดี๋ยวมื้อแลงสิพาลอยอยู่จังไง
เดี๋ยวสิซอยอยู่ปั่นมันซะ
เออ
คันพาไปเลยสิซอยอยู่
เออโอเคโอเค เดี๋ยวมื้อแลง โอ้ นี่มีตลาดหน่อยมาได้ไหมเนี่ย โอ้สารพัดเนาะ
สารพัดทุกที่
เออ
ครบเครื่อง
หลายขนาดเลย ครบเลย
เมื่อวานนี้งด
เอามาก่อน
จริง
ปิงเนาะ ปิงมาจะได้เนี่ย
6,000
มาแล้วพัน ภาษีจะได้เนาะ
เออ
เอามา
นี่ไรอันนี้ซื้อหมดเลย
เอาเสียมันเลย
ผู้อยู่ทางนาที่เขาสิกินยัง
บ่ต้องกิน
โอ้โห
โอ้ยยังอยู่
เออยังลาอยู่เรา
ยังลาย
เออ
<laughs> พอกันอยู่แล้ว
เออ
เพิ่นเมาหมดเลยผู้ทางนารอทาเสร็จแล้ว
อดเอาบ่
เออเอา
ประมาณทงห้าถึกอยู่ประมาณ
หาเอา
อืม
อันนี้ได้ซะ
ทงห้าทีเดียว
คือบ่เมาหมดเลยหัวหน้า
โอ้เป็นหัวกัน เอาเลยเอาสีทองอ่ะเอาสีทอง เอาครับ เอา หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็มาเฮ็ดเวียกต่อทุกคนนะ ช่วงนี้ก็ เวียกเฮานี่ถือว่าหลายได้ทุกคน มันนี้มีบ่บอนมาซอยน้ำ อันนี้เฮาออกมาสี่รถแต่ยังลายเด้อทุกคนยังลายอยู่ในกันยังลาย ปลาหัวใหญ่เลย อันนี้เขาเฮ็ดแผ่นใหญ่ๆนะ ตากแล้วได้น้ำหนักดีนะเนี่ยฮะ เอา หวังได้นี่ครับพากันเฮ็ดเบียกเลยก็ เดี๋ยวบัดนี้ไปหาของอยู่ของกินก่อนทุกคนนะ ไปลงน้ำพู้นแหละ หวังได้นี่เขาไปลงก็ได้บ่ขอเนาะ
เห็น
บัดเฮาเด้บัดเนี่ย
จังหวะนี่นะ
เออเอา
ยังบ่เคยได้นี่กะ
ยังบ่เคยบ่มุดน้ำมันยิงปลาได้
เคยมุดอยู่มุดแล้วก็ยังฮอดป้าแล้วพัดผู้ขึ้นจักมันเป็นอะไร
เออ เอาเดี๋ยวไปนะมีเด็กน้อยมาอัน2-3คนมานี่ก็ บ่ได้เด็กน้อยแล้วใหญ่กว่าเฮาอีก
เขา คือชีแซมแล้วเนาะเขาเนาะ
เออ
แต่ว่าเห็นเมื่อกี้นี่เขาลงกันได้หลายอยู่นะ
แม่นแม่นแม่น เอาเดี๋ยวเบิ่งเขาลงไปมื้อนี้อากาศร้อนผมเนาะ
ป้าดีลมดี
เป็นตาอยู่ นี่มาหอดทรายหวยเลย
บ่ติงเชื่อทั้งเตะ
ใครสิลงนะทันที่รอนี้
ไข่นะแม่
บ่
โอ้ยกลางหน้าติงเลย
ตั้งบ่ได้ลาบบ่ได้จือบ่ ตั้งแต่มานี่ยังบ่ได้กินน้ำจักโตอยู่
มีร้ายแบบนี้
ก็ยังจะลงอยู่
บ่ ต้องช่วยนาก่อน นี่นักประดาน้ำ
ใส่แว่นนั่นได้เป็นเหรียญบุญเนาะ
ต้องเอาน้ำเข้าให้มันเต็มก่อนว่าจิรอ
แต่ละคักนะ
เอา
บ่เอาออกจะไหน
มีเต็ม
กลางหน้าไม่ได้ชู้ละ
ก็เอาออก
มันมีเกี้ยวนะ
ว่าไปดอ
มันมีเกี้ยวนะ
ไปก่อนมือเห็น
บีบี้
มันไม่มีป้า
แพ้แล้วไง
กลาง
เราเอาลงพุ่นบ่มันเราขึ้น
เป็นอะไร
โอ้ยลงแห้งปะนะบ่ได้กินนาลีดอกเบิ่งคักแล้ว
เออ โอ้ยตั้งแต่มายังไม่ได้กินกับมันเด็กโตอยู่
เบิ่งแต่มันลงกว่ามันคุณหมดเลย
โอ้ยเสียดาย
ไทยและฟังลาวเอา
ยังพี่น้องฟังไทยฟังลาวอยู่ จมยังเดี๋ยวนี้
กินข้าว
นอนจำเจียวนะ
บ่
กินข้าวเนอะ
เออหิวข้าวบ่
จำนี่ว่าของกินนะ
จำนี่บ่ข้าวนั้นของกินเธอหลายอยู่ เรียกข้าวกัน จากลายจากน้อยแล้วนี่เดือสมาชิกเอา
ห่างจากไหนไปโตแล้ว
มันได้ บ่อัน พอข้ามันนี่ก็หิวข้าว
หิวข้าวแล้วมาขอกินข้าวน้ำนี่แหละ
เอ อ
กิน
มาซื้อมันพร้อม
ซื้อมินเจ้าธาดา
เจ้าธาดาเป็น ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน ยังบ่แล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมง8 โมงปลายๆแล้ว หรือว่า2 ทุ่มกว่านะ รถเพิ่นนี่ประดิษฐ์คักเลยได้ จักนะจัก ใส่จักอันนี้ ได้ใกล้แล้วบ่
โอ้ยแล้ว
<laughs> ได้จักเม็ดเลย
เฮ้ย
18แสดงว่ามื้อนี้จะยากแล้วเนาะ
ฮะ
เอาให้แล้วเลยบ่
เออสำเร็จเลยเหรอ
กันได้เห็นได้ลุยเลยเนาะ
เออ
โอ้เพิ่นน่ะลุยให้แล้วเลยเอ้า นำกันรวยรวยรวย มื้อนี้ไปตักมาเนี่ยจักสิว่าจักอันนั้นได้เศร้าปลายทุกคน เศร้าปลายอันกระทัง เพราะว่าเที่ยวไปตักอยู่หลายรอบแล้วก็หากระเซ้านี่รอบสุดท้ายแหละของเอาไปเอาของใด เป็นนานาสิพ่อนะถ้าบ่พ่อ เขาก็ได้ไปเอาอีก โอ้ยไหนๆ หิวข้าวเลย
เข้าเลย
โอ้ กินเนี่ย
ต้มมีแล้วมื้อนี้ ยังบ่มาน
บ่มันเลยกินต้มมี ตามนั้นแหละแต่ได้จากคนบ่มัน
ยังบ่มานคือสิบ่มาน
<laughs> แต่ว่าไปรอแล้วมองได้เนี่ย
<laughs> ลมแห้งอะไรได้เข้าป่าอ้อย
แต่ละเสียงมีแต่เสียงใบอ่อยแล้วเนาะ
คันได้ไปก็
<laughs> สดๆเดี๋ยวเลย
เทื่อมือตอน ก็แยกแจ้งนะ คันลมมันสิเช้าได้
ถ้าตอนเช้านี่น่าสิมีสิทธิ์อยู่นะ เดี๋ยวถามเบิ่ง แต่ว่ามื้ออื่นนี่ เดี๋ยวสิพาไปหาเมนูหนึ่ง ของที่ หากินกะบ่ยากและก็บ่ง่าย ถ้าช่วงแดดแห้งๆแบบ
เนี่ย
ลมหนาวนั่นนะแลน แดดเสียงแห้งน่ะมันมักออกดอก มันสิอยู่ง่อยอยู่ตามมัน
เออจัก
ลักหัวยังนั่นนี่
บ่แม่นกระป๋อมบ่
ฮะ
แม่นกระป๋อมบ่
ยังกระทาเบิงน้ำกันเดี๋ยวสิพาไปหาหลอบมื้ออื่น
เออจัดไป
ผม
ให้มันได้กินได้
เอ้ย มันบ่พลาดอยู่ละตัวนะฮะ
มันหลายบ่แถวนี้
ไม่ไม่ตามนักเงือกกระป๋อมลูก
โอ้ย เห็นยังอีก อันนั้นมันนี่แหละ
เดี๋ยวมกมันนะ
มกมันอีก
พวกมันกองบางใหญ่นะ
อ๋อถูก
ผมสิกิน
ว้าวเลยอัน ตั้งแต่มานี่หู้ปากนี่บ่ให้วางเลย <laughs> ยองอยู่ตลอด
หาแต่แนวกิน
ให้ มันพักนึกว่าข้างกระต่ายนะ กระเดกกระดอเลยสรรหาแต่แนวกินนะ
ยำหลายแบบเมื่อยเนาะ เมื่อยยำทำงอนแล้ว
โอ้
ทั้งนี้ก็ต้มกาแฟอยู่
ว่าละ
โอ้ เรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ มีแต่ประกอบท่อ ตอนนี้ก็10 โมงนะ
11 โมงเนาะคนวัน
<laughs>
ยังมีลึกแค่มันนั้นเนาะมันนั้นมันตีช่องคนวันโอ้โห
ปาโถ ลึกอีหลีเนาะ
ให้มันแล้ว
ดังนั้นน่ะ มันกระเทิดซ้ำให้มันแล้ว
เอาให้มันแล้วซะเนาะ
เอา
คันสิข้ามมือไปกะ
ค่ามือแบบ
เนี่ย
15,000ไปขอบคุณนึงอีก
ว่าเด้อ
มื้อหนึ่งนี่ได้จักหน่วยหน่วยเดียวแล้ว
หน่วยเดียว
มื้อละหน่วย
แต่มันใกล้กันกับหน่วยสองหน่วยก็ได้อยู่เคยอยู่
เออ
มันง่ายก็ได้
อันความลึกของมันนี่เท่าใดก็30บ่
จ้า
ฮอดบ่เท่าใด
สบายนี่
20ปลายเนาะ ว่าแล้วจนถึงน้ำนั่นแหละเนาะ
ถึงน้ำแล้วได้
ถึงน้ำแล้วได้
ไปว่าถึงแล้ว
มันจะ ข้าง ครึ่งเดียวมัน
ก็เฮ็ดแบบให้นี่มื้อเจ้ามื้อแล้วเจ้าก็แล้วก็ตัดลักมาขุดเนาะ
อืม
ลักใหญ่ๆเอาลักไปเลยเนาะ
เออ แล้วก็ลองสูบเบิ่ง โอ้
น้ำขึ้นมาพี่โดน น้ำจะขึ้นมา
แห้งๆอะไร
น้ำชุบมาแล้วเนาะชุบอ่ะ
เออ
อาบมา
โอเค เรียบร้อยบาดนี่ ตัวลงตัว นะครบตามจำนวนเนาะ โอเค เรียบร้อย ถือว่าได้ผลเด้ บัดนี้ มีน้ำใสแล้วบัดนี้
อืม